ก็นั่นแหละ จะทำสมาธิให้บริสุทธิ์ได้ ศีลห้าและศีลแปด ศีล10ศีล227ก็เหมือนกัน มีศรัทธาแก่กล้าแล้ว ย่อมสำเร็จประโยชน์ ท่านพูดไว้ว่าสีเลนะสุคติยันติ ศีลเป็นเหตุให้เกิดสุคติ สีเลนะโภคสัมปทา ได้โภคสมบัติพัสถานก็เพราะศีล สีเลนิพุติยันติจะถึงพระนิพพานโดยทุกใดก็เพราะศีล ได้เพราะศีลจริง ถ้าได้อย่างนั้นได้เพราะศีลจริงๆ ไปสุคติได้จริง ได้โภคสมบัติได้จริง ได้เกิดโภคได้เกิดในมนุษย์ก็ได้โภคสมบัติถ้าเกิดชั้นฟ้าสวรรค์ก็ได้ทิพสมบัติ ถึงพระนิพพานได้จริงเชื่อมั่นในศีลของตน คน ที่เชื่อมั่นในศีลเช่นนี้ ไม่มีวันที่จะลุล่วงไม่มีวันที่จะ ละเมิดข้อศีลนั้นๆได้ เมื่อเชื่อมั่นในศีลของตนแล้ว จิตใจก็แน่วแน่ เป็นสมาธิตั้งมั่น ถึงซึ่งเอกคตาจิตเอกคตาลม ต่อเรื่อง เนื่องที่จะ ให้เกิดปัญญา เป็นผลของ สมาธิตั้งหาก ปัญญาเกิดโดยที่ไม่รู้ตัว ถ้ามีศีลแล้วปัญญาเกิดให้มีศีลสมาธิแล้วปัญญาเกิดโดยไม่รู้ตัว ความที่ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารซึ่งตนได้เคยทำมาแต่ก่อน งดเว้นได้นั่นเป็นตัวปัญญา ความสามารถของตนสามารถที่จะ งดเว้นได้นั้นปัญญาสูงสุดทีเดียว ทำไมจึง ว่าปัญญาสูงสุดเพราะความเชื่อมั่น จริงจังใน ใจของตนเห็นชัดแจ้งแล้ว จึงค่อยละเว้นโดยเด็ดขาด จะไม่ใช่ปัญญายังไงมัน ปัญญามาเกิดโดยไม่รู้ตัว ส่วนปัญญาที่จะสูงสุดขึ้นไปเรียกว่าปัญญาพัฒนาไว้ต่างหากนั้น อย่าไปทะเยอทะยานดิ้นรนเลย หากขอให้ได้ปัญญานี้เสียก่อน เขาปลูกข้าวปลูก ผลปลูกต้นไม้ อะไรต่างๆก็ตามเถอะ ต้นมันแก่มันยังค่อยเกิด ลูกเกิดผล มันไม่แก่มันจะเกิดได้ยังไงไปชักออกมันก็ตายซ้ำมันไม่เกิดหรอก มันแก่แล้วไม่ต้องเรียกมัน มันแก่ก่อนกำหนดมันแล้วไม่ต้องเรียก มันเกิดขึ้นมาเองถึงมันออกลูกแล้วก็ตามเถอะ ต้องการจะให้แก่เร็วนัก แล้วไปเผาเอาเผาไฟเอา มันก็ ตายเหี่ยวแห้งทิ้งหมดเลยที่ ปัญญานี่มันปัญญาค่อยไป โดยไม่รู้ตัวค่อยแก่กล้าไปโดยไม่รู้ตัว ก็อย่าง ผลไม้ที่มันติดอยู่กับต้นมันน่ะมันออกมาแล้ว มันใครไปทำให้มันแก่ แก่วันแก่คืนแก่เดือนแก่ปีเลยนะใครไปทำ มันค่อยแก่ไปโดยลำดับลำดับ ไม่มีใครไป บังคับให้มันแก่ เพราะจะรักษาต้นไว้ไม่ให้ตายก็แล้วกัน คือสมาธิ ต้นของปัญญานั้นคือสมาธิ แน่วแน่อยู่ ไม่ให้หวั่นไหว อันนั้นเรียกว่าต้นปัญญา ลูกไม้ผลไม้ที่มันเกิดมานั้น เกิดมาโดยลำดับ มัน ออกผลออกดอก พอหมดจากดอกก็เป็นลูก อย่างมะนาวที่ ส้มโอนี่แหละ มันลูกมันก็ ฝาดเฟื่อน ขม นั้นมันป่าเฟื่อน มันเปลี่ยนไปโดยลำดับ จนกระทั่ง มัน จนกระทั่งมันเปรี้ยวมันหวาน มันไม่มีใครเอา รสหมดนั้นไปให้มันหรอก มันให้เปลี่ยนไปของมันเอง ถ้าต้นมันไม่ตายถ้ามันไม่หลุดจากต้นมันก็ค่อยแก่ไปโดยลำดับ แล้วคนที่สุดก็หวาน คนที่ต้องการอยากให้เกิดปัญญาอุบาย เหมือนกันกับไปดึงเอาต้นมันไปดึงจากต้นหรือไปดึงขั้วมันออกจากต้นมัน ให้มันสุกอยากให้มันสุกอยากให้มัน แก่เร็ว มันเข้าอยู่ในนาก็เหมือนกันนะพอมันออกมาแล้วออกดอกออกรวงแล้วไปดึงออกให้มันยาวยืดยาวไป เพื่อต้องการแก่ให้มันแก่เร็ว ก็ตายซ้ำคนที่อยากได้ปัญญาเร็วนะ ก็อย่างนั้นเหมือนกัน อันนี้ยิ่งร้ายกว่านั้นอีกกว่าเข้ากว่าต้นไม้นั่นอีก คนอยากได้ปัญญา หาแต่ปัญญาไปรักษาต้น เลอะเหลวไหลหมด อะไรเป็นอะไรก็ไม่ทราบ อันนี้เรียกอุปมาเปรียบเทียบ การปฏิบัติศาสนา คือศรัทธา ให้ตั้งมั่นซะก่อน อย่าอธิบายเราจะทำทานรักษาศีล จะอบรมสมาธิภาวนาก็ให้เชื่อมั่นในอุบายของตน แน่วแน่เต็มที่แล้ว นั่นนะตั้งผล ตั้งต้นเบื้องต้น คราวนี้อธิบายต่อ ท่านอธิบายถึงเรื่องศีล เป็นต้น สมาธิเป็นลำ ถ้าศีลไม่มีเสียแล้ว คือต้นไม่เกิด ต้นไม่เกิดมันก็จะมีต้นมันก็จะมีลำอะไร ต้นปลูกที่ดินให้ก่อนดีปลูกดินให้มันค่อยงอกงามขึ้นมา ศีลให้ตั้งมั่นลงไปก่อน สมาธิยังค่อย เหมือนกับต้นลำของมัน ปัญญายังค่อยออกดอกออกผล อันนี้เรียกศาสนาการปฏิบัติต้องไปเป็นขั้นเป็นตอน เราทำสมาธิไม่ได้ ก็ให้พอใจ อยู่ในศีลเสียก่อน ยินดีพอใจในศีลของตน เมื่อศีลบริสุทธิ์แล้ว อย่างอธิบายให้ฟังแน่วแน่ลงในใจ ตั้งมั่นเชื่อมั่นลงในใจ ศีลในบริสุทธิ์แล้ว สมาธิมันจะเกิดในที่นั้น สมาธิเกิดจากศีลนั่นแหละไม่ได้เกิดจากนี้ เชื่อมั่นในศีลของตน ศีลเป็นของบริสุทธิ์หมดจดทุกอย่างทุกข้อทุกประการ นั่นแหละสมาธิเกิดขึ้น ไม่ต้องคิดถึงเรื่องสมาธิมันเป็นศีลแล้ว เมื่อสมาธิแน่วแน่เต็มที่แล้ว อันนั้นแหละเป็นอุบาย ให้เกิดปัญญา จะอย่างอธิบายให้ฟังมาแล้ว <coughs> ที่จะรักษาศีลบริสุทธิ์ก็เพราะมีปัญญา ไม่กลับกันไปกันมาอย่างนี้ เรื่องพุทธศาสนาท่านพูดก็เป็นเรื่องสับสน ไม่ทราบว่าต้นอยู่ไหนปลายอยู่ไหน ท่ามกลางอยู่ไหน มันเลยเป็นอันเดียวกัน เมื่อฟังก็ฟังยาก <coughs> ศีล สมาธิปัญญา การพูดถึงเรื่องศีลคือเกิดปัญญาใช่ก่อน จึงค่อยมีศีล ในมันสักคนก็อย่างนี้ อันนี้ศีลเป็นต้น ในการที่ปฏิบัติศาสนาเรียกว่าปฏิบัติศีลที่ก่อนว่าเป็นต้น เป็นต้นของศาสนา <coughs> คราวนี้ต้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนล่ะ พูดกันมาเข้ามาถึงตัวของเรา ต้นคือเกิดจากตัวของเรา ศีลนี่เกิดจากตัวของเรา คราวนี้ก็พูดถึงเรื่องศีลคือตัวของเราก็จริงเนี่ย ต้องพูดถึงเรื่องใจ ศีลตั้งแต่กายวาจา มันต้องพูดถึงเรื่องใจที่ยังจะมีศีล คนตายจะมามีศีลอะไร คนตายไม่มีศีลหรอก มันต้องมีใจด้วยก่อนนะต้องมีศีล เนี่ยพูดเข้าถึงใจอย่างนี้ เหตุนั้นจึงพูดเบื้องต้น ที่เรียกศาสนานะคือพูดถึงใจใช่ไหม บัวแดงมา นั่นเนี่ยไฟแดง ไม่ใช่อยู่ เรื่องไป เรื่องศีล ต้องพูดทั้งเรื่องใจ มีใจแล้วค่อยมีศีล คนตายแล้วไม่มีใจไม่มีศีลหรอก ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารคือตัวใจนั่นแหละเป็นเหตุ ยังให้บังคับให้กายทำฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารกล่าวของมุสาวาทดื่มสุราเมรัยใจไม่มีแล้วก็หมดเรื่องใจเป็นคนบังคับ แต่ท่านมาพูดถึงเรื่องศีลคือกายวาจา คือแสดงมาภายนอก ด้วยกายและวาจานั้นแสดงออกมา เหตุนั้นพระพุทธเจ้ายังสอนให้รักษากายวาจา เอาใจเป็นรักษาเอาใจเป็นผู้ไปรักษากายวาจา จึงเรียกว่าศีล ถ้าเมื่อรักษากายวาจาได้แล้ว เรียกว่ารักษาศีล เห็นกายวาจาของเราปกติกายวาจาใจเรางดเว้นจากความชั่วทุจริต ไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้น กายนี่เป็นเครื่องแสดงให้คนทั้งหลายในโลกปรากฏ ให้คนทั่วไปปรากฏ คนที่ไม่รักษาศีล จะรักษาแต่สมาธิและให้เกิดหรือรักษาแต่ปัญญา ไม่ได้เด็ดขาด พระพุทธเจ้าท่านสอนแล้ว บางคนนั้นรักษาแต่ปัญญา สมาธิก็ไม่ต้องรักษาเอาปัญญาให้เกิดทีเดียวปัญญาได้ปัญญาคิดนึกออก ไม่ใช่ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงปัญญานั้นไม่ใช่ของจริง ปัญญาเลอะเหลวดอกของมัน ปัญญาผู้ที่เจ้าท่านสอนให้มีศีล รักษากายวาจาบริสุทธิ์หมดจดแล้วให้เข้าถึงสมาธิ จิตว่างเสมอจิตปล่อยวางว่างหมดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าแล้วปรากฏมันก็เกิดปัญญาขึ้นมาดิ ถ้ามันว่างแล้วมันเกิดปัญญาขึ้นมาอันนั้นจะเป็นของบริสุทธิ์หมดจด นั่นยังเรียกว่าปัญญาแท้ คน ที่ไม่ ฝึกหัดปฏิบัติไม่เป็นก็เลย เข้าใจว่าปัญญาเป็นของดีเด่น เอาแต่ปัญญาเดียวก็พอ เลอะเหลวหมดพวกนั้น แท้ที่จริงคือตนไม่สามารถจะรักษาศีลได้นั่นเอง รักษาสมาธิก็ไม่ได้ จึงเอาแต่ปัญญาคือปัญญาความรู้มาจากตำรับตำราอะไรต่างๆพูดคุย โม้ไปทั่วทุกอย่างได้หมด นั่นเรียกว่าปัญญามีหลักการ อันนี้มันสับสนกันถ้าพูดไป เมื่อรักษาศีลแล้ว ให้เกิดสมาธิ แล้วจะค่อยเกิดปัญญาท่านว่าอย่างนี้ คราวนี้ปัญญาเมื่อเกิด ก่อนศีล มันกลับมานี้ ยังค่อยไปรักษาศีลแล้วยังค่อย ไปละความ คิดผิดถูกด้วยประการต่างๆดีชั่วด้วยประการต่างๆอันนั้นก็ตัวปัญญาเหมือนกัน ปรุงแต่งคิดนึกสงสัยสารพัดทุกอย่างนั้นก็ตัวปัญญา ละ นั้นได้ เรียกว่าปัญญา ละไม่ได้ก็ไม่มีปัญญาเลย คิดนึกสงสัยสารพัดปรุงแต่งไปทุกการ คิดหยุดไม่ได้จะเรียกว่าปัญญาได้ไง มันต้องหยุดลงมาถึงสมาต้องลงสมาธิ ให้ลงเป็นสมาธิซะก่อน ไม่ค่อย คิดจึงค่อยปรุงค่อยแต่งคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็ต้องลงมาเป็นสมาธิ จึงจะเรียกว่าปัญญาไม่มีปัญญาสมาไม่มีปัญญาสมาธิ ก็จะเรียกว่าปัญญาได้ยังไง ในผลที่สุด เมื่อ ที่แรกก็พูดถึงเรื่องศีล สมาธิแล้วก็เกิดปัญญา ศีลก็ต้องมีปัญญาเป็นพื้นสมาธิก็ต้องมีปัญญาเป็นพื้น ในผลที่สุดกับตัวปัญญาเองก็ต้อง ยังเหลืออันเดียวแต่ตัวปัญญาเข้าถึงใจคือเขา ใจเป็นคนให้เกิดปัญญาสติควบคุม ใจให้อยู่กับสมาธิเรียกว่าปัญญา มันซับซ้อนกันอย่างนี้ฟังยากหน่อย ขอให้เข้าใจตื้นๆเสียว่า ศีลนั่นน่ะรักษา บริสุทธิ์หมดจดเสียก่อนจึงค่อยจะเกิดสมาธิ สมาธิเกิดขึ้นมาแล้วปัญญาไม่ต้องเรียกมันเกิดขึ้นมาเอง มันต้องเข้าใจอย่างนี้ปฏิบัติศาสนามันต้องเป็นอย่างนี้ตามลำดับขั้นภูมิอย่างนี้ แต่ว่าการที่ขั้นภูมิมันเรียกว่า จะได้ขั้นไหนภูมิไหนนั้น ที่เรียกว่าโสดาสิทาคานาคานั้นไม่ต้องพูดขั้นอย่างนั้น ขั้นในที่ว่าปฏิบัตินี่ต่างหาก อันส่วนนั้น มันเป็นเองมันหรอ มันเกิดขึ้นแล้วมันยังเป็นเองของมัน นี่อธิบายทั้งเรื่อง วิธีปฏิบัติพุทธศาสนา ก็สมควรโดยกาลเวลาด้วยกายกัน อิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถา สัพพิติโยวัสันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังอุทาหจายิโน นัตตาโรธรรมาวัฏันติมายุวโนสุขังสัง อธิบายธรรมะ ถ้าหาก ไม่ได้ทำสมาธิ มันก็ไม่เข้าใจ อธิบายสักเท่าไรเท่าไรก็ไม่เข้าใจ ต้องหัดสมาธิให้เป็นเสียก่อน พุทธศาสนามันแปลที่ตรงนี้แหละ อธิบายสักเท่าไรเท่าไรก็ไม่เข้าใจ เข้าใจแต่มันไม่ซึ้ง ท่านเรียกว่าปัจจตังเหตุเฉพาะส่วนตัว เวทิตโพโยหิวินยูชน จึงจะรู้จักเฉพาะส่วนตัว เห็นเฉพาะตนเอง ไม่มีใคร ให้เห็นได้การที่เห็นในตนเองนั่นนะ เรียกว่า ปัจจตัง เป็นวิญญูชนไม่ค่อยเห็น วิญญูชนคืออะไรคือผู้ไหน ผู้เป็นยังไงวิญญูชนคือผู้ทำสมาธิให้เป็น จึงเรียกว่าวิญญูชน ความรู้ความเรียนต่างๆไม่ใช่วิญญู เป็นผู้รู้เรียนรู้ ไม่ใช่วิญญู รู้คำที่ว่ารู้นั่น มันก็รู้เฉยๆนี่แหละ เหมือนกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยรู้ไปเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันไม่ชัดในใจ วิญญาชนเท่านั้นเดียวชัดในใจ ฉะนั้นจำเป็นที่สุดที่จะต้องรักษาสมาธินี้ไว้ให้มาก เราอยากจะรู้เร็วเห็นเร็ว นั่นนี่ไม่เป็นวิญญูชน เราหัดสมาธิให้แน่วแน่ ตั้งมั่นอยู่ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอดีตอนาคต อยู่ในปัจจุบัน มันหาจะเกิดความรู้ขึ้นมาในที่นั้น รู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่มันหากจะรู้ขึ้นมาในที่นั้น ถ้าอยากรู้ไม่รู้ มันอยู่ชนต้องเป็นอย่างนั้น ดังนั้นสมาธิจึงต้องหัดกันอย่างจริงๆอย่างจัง หัดสมาธิก็คือหัด กำหนดสติรักษาจิตของตนไว้ให้มั่นคง นี่แหละตอนหัดสมาธิ คือตั้งสติ ผู้ระลึกได้นั่น ผู้ระลึกผู้รู้ตัวอยู่นั่น รักษาใจ รักษาจิตผู้คิดผู้นึก นั่น ให้อยู่ในอำนาจของตนได้ ทำลองดูว่า เดี๋ยวนี้เราอยู่ไหมอยู่ในอำนาจของเราไหม อยู่ได้วันหนึ่งวันหนึ่งมีสักกี่มากน้อยที่อยู่ในอำนาจของตน นั้นที่ไม่อยู่ในอำนาจตนนั้นมากมายเหลือเกิน24 ชั่วโมงนั้นหมดทั้ง24 ชั่วโมงเลย อันที่มันจะอยู่ในอำนาจของเรานั้นนิดเดียวชั่ว5 นาที10 นาทีก็ไม่ได้ มันจะเป็นนิโยชนได้ยังไง ถ้ามันได้อย่างนั้น มีจิตรักษาจิตไม่ได้ มันก็จะมีประโยชน์อะไร จิตนั่นบังคับเราให้ หมุนไปรอบด้าน ไม่ให้นิ่งแน่วอยู่ เป็นตัวของตนเลย มันจะมีประโยชน์อะไร ตั้งแต่เกิด จนแก่จนเฒ่าจนตาย ไม่เคยเห็นจิตเลยสักทีก็มีบางคน <coughs> จิตมันเป็นอาการยังไง ใจมันเป็นอาการยังไงไม่รู้เรื่องเลย จะพูดให้ฟังในที่นี้ว่าจิตคือผู้คิด ใจคือผู้รู้สึก ถ้าหากว่า มันนิ่งแน่วมีความรู้สึกอยู่ อันนั้นมันเข้าถึงใจ ถ้าคิดนึกสงสัยไม่มีหยุดมีหย่อน เนื้อมันหยุดก็ตามเถอะ มันคิดอยู่นั่นน่ะ ปรุงแต่งนั้นมีอะไรต่างๆอันนั้นเรียกว่าจิต อย่างนี้เราฝึกหัดก็ฝึกหัดตรงเนี้ยฝึกหัดจิตนี่แหละใจไม่ต้องฝึกหัดมันหรอก มันฝึกหัดจิตแล้วมันเข้าถึงใจเอง ใจยังเป็นมีแต่เพียงความรู้สึกเฉยๆ ที่เรา ทดลองดูก็ได้อย่างว่าเรากั้นลมหายใจ มันลมหายใจหายใจนั้น มันเป็นใจ มันเป็นจริงแท้ กั้นลมหายใจนี่คำว่าใจนั่นคือมันเฉยๆไม่เป็นดีมีชั่วมีอย่างมีละเอียด ไม่มีบุญมีบาปไม่มี คิดนึกอะไรต่างๆแต่ความรู้สึกมันมีอยู่ กั้นลมหายใจมันเถอะ นิ่งแน่วทีเดียว นั่นอาการนิ่งแน่วนะ